พี่น้องป้องปายคนหน้าตาดีครับ ค่อยกินเบิ่งแล้วผัดกะเพราแซ่บ ผัดกะเพราไข่ดาวพี่น้อง ต้องแซ่บหรอกเพราะว่าค่อยสังเกตว่าใส่ผงชูรสแน่นอน <laughs> ไข่น่าจะเป็นไข่เบอร์สองนะพี่น้องไข่ดาว น้องนัตตี้ซื้อขนมติ่มซำมา ก็คือกินข้าวกับหมูนี่แหละเพราะว่าไส้มันเป็นหมูเนาะแม่นบ่นัตตี้ไส้มันเป็นหมูเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมอืมมันแถมเพิ่มมาให้มันแถมแฮว่ามาเถอะ
ไม่ล้างสาย
อืมแซ่บแซ่บแซ่บน้องเอ้ยความหิวกินไปเลยก็แซ่บเนาะอืมอืมข้าวกะเพราไข่ดาวยั่วๆหอเด้อเดี๋ยวเทิงเครื่องเขาก็แจกแจกปิ้งปลาทู
หมู
ใช่ไหมนะที่อยู่บนเครื่องเอ่อเราสั่งปิ้งปลาทูไว้ใช่ไหมครับ
อะไรจ๊ะ ข้าว ข้าวปลาซาบะค่ะ
โอ้ปลาซาบะปิ้งปลาทูบ้านเฮาเนาะครับ
ปิ่นปลาทูว่าสั่น
ปิ้งปลาทูแล้วภาษาใต้เรียกปลาทูว่าอะไร
ปลาทู
ปลาทูนะครับไม่ใช่ปลาทูธรรมดาปลาทูทอสระอูไม่เอกปลาทูปลาทูอืม
ใส่แม็กกี้
แบบเสิร์ฟซอสพร้อมเนี่ยเนี่ยพี่
เอาเลยค่ะพี่โต
กินกับแซ่บครับ
ขอโทษนะคะอ๋อมันบังพี่โตใช่ไหม
นี่กินกับกาแฟเนาะ อืมนี่เป็นเพอมีเป็นเพอเลยนะคือไม่เป็นไรบ้านพี่
ตอนแรก มีเพลอ
มีเป็นเพอ
มีเป็นเพลอ
มีเนี่ยคือไม่มีเป็นเพอเลยอืม
Can't understand that. Said our plane's going to be late.
อัปเดตช่วงเวลาโมเมนต์ที่ยิ่งใหญ่พี่น้อง
It's taken off already.
มานั่งกินข้าวกะเพราอยู่สนามบินอืมลองคิดดูว่าหรือมีจักคนในหมู่บ้านเฮาหรือมีโอกาสได้มากินผัดกะเพราอยู่ในท่าอากาศยานเนาะ
Arriving in twenty-five minutes.
ตอนแรกออกไปหาร้านขายก้อยพี่น้องบ่มีขายลาบบ่มี อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะเครื่องก็ออก บ่ายสองห้าสิบเนาะ
ได้ค่ะ
เอ้า กับน้องสาวแบบท่าเดียว นั่งกิน นั่งกินข้าว
Don't mind, don't we?
ไลฟ์เหรอคะ
Sit, we sit there.
ไม่ได้ไลฟ์
ไม่ได้ไลฟ์ครับ
วิดีโอ
วิดีโอถ่ายเป็น ถ่ายไปเรื่อยๆเหมือนเหมือนที่เราดูในทีวีเขาก็ถ่ายไปเรื่อยๆ
Going, going through. Show me what to do, David. You, you show me what to do. I don't know.
ต้องขี่มากินผัดกะเพราอยู่สนามบินนะพี่น้อง
อืม
สิบเอ็ดโมงก็ออกมากินเลยออกมากินผัดกะเพรา กินแล้วประมาณเที่ยงครึ่งก็กลับไปทำงานต่อ อืม ขนาดมาสนามบินก็ยังเจอ เอฟ ซี ครับเมื่อกี้
อืม
เมื่อเจอ เอฟ ซี
อืม
เอฟ ซี เอ่อที่เคยไปฟังเพลงพี่โต
อืม
ร้องอยู่ตลาดไอคิว
เมื่อกี้บอก
อืม หนูก็นึกว่าใครขึ้นรถเสียงดังมากเลย
อืม
<laughs> อืม
อ๋อเขานั่งมาด้วยกันกับเราเมื่อกี้
อืมนั่งมากับเราครับ เขาจะไปทำวีซ่า
อืม คุณมิก้า
จะไปประเทศฟินแลนด์
อืม
ก็เลย แบบก็เลยบอกเขาว่าผมก็อยากไปเหมือนกันอยากไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ประเทศฟินแลนด์ ไปโลด
อืมเห็นว่าค่าเงินเขาสูงมาก
ที่สวิตเหรอคะ
อ่าครับ เหมือนเขาบอกว่าเป็นประเทศที่ปลอดภัยที่สุด
ไม่เคยไปเลย
อืมอยาก ไป
May I have your attention please? Attention V I P passenger name Mister Tyron Matthew Mister Tyron Matthew passenger on Asia flight F E three five two one bound for Don Mueang International Airport.
อืมขึ้น แล้วพี่โต้
Please contact ground staff at counter check-in station. Thank you.
แล้วไปอย่างหนึงพี่น้องมื้อนี้ค่อยเลยไปสั่งกาแฟ แต่ว่ามื้อนี้เมื่อเช้านี่ก็กินกาแฟแล้วอยู่ อยู่สำนักงาน เดี๋ยวเราขอแจมขนมน้องแนตตี้
อืมกินเลยค่ะ
ขอแจมขนมเรามา ติ่มซำบอกเรา
อืม
โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ อืม มื้อนี้อยู่จังหวัดบุรีรัมย์อากาศดีพี่น้องเอ้ย ฝนไม่ตกครับ อากาศดี ร้านเราเรามีกาแฟครับกาแฟสดนัตตี้เอาอะไรไหม
อืม ไม่เอาค่ะขอบคุณค่ะ มีกาแฟสดอยู่
กาแฟมันต้องสดนะต้องสด
<chuckles>
ถ้าเทใส่มันร้อนกาแฟมันสด <laughs> อยากได้กาแฟอเมริกาโน่ครับ ร้อนครับ สั่งกาแฟเพื่อนแล้วพี่น้องเป็นอเมริกาโน่ฮ้อน เพราะว่าอยู่ในสนามบินเย็นนะครับแม่นกินเย็นก็เย็นนั่นกัน มันเลยแข็ง ก็เลยสั่งเป็นฮ้อน อเมริกาโน่ฮ้อน อยู่ในท่าอากาศยานน่ะมีบีค่อยๆพร้อม โอ้ไปจัดซะบ่ <laughs> ถ้ามีค่ำ นี่นะครับบรรยากาศของท่าอากาศยานบุรีรัมย์ ร้านนี้ก็ตั้งอยู่ทางถ้าถ้าเดินเข้ามาร้านนี้จะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ อืมร้านนี้ก็จะมีทั้งอาหารตามสั่งมีมาม่ามี กาแฟนะครับอืมมีน้ำมีไอศกรีมด้วยนะครับ นะ บันทึกการเดินทางใน Ep นี้ครับเพื่อทุกท่านทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้จบขอเฮอทื่อเลขทื่อหวยครับเพื่อรวยครับตลอดปีตลอดไปครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ